ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ. ມາ ມື້ນີ້ເຮົາພາກັນມາເຮັດສາຄູໄສ້ໝູແຊບໆ ກິນນຳກັນ. ຜູ້ໃດເຄີຍກິນບໍ່ສາຄູໄສ້ໝູ? ໄສ້ມັນຈະມີໝູບົດ ແລ້ວກະມີເຫັດຫູໜູ ຫອມແຊບ. ສ່ວນນ້ຳອີສັງກໍ ນ້ຳແຈ່ວມັນກະອອກສົ້ມຫວານເຜັດ. ກະເຮັດບໍ່ໄດ້ຍາກດອກພວກເຈົ້າ ງ່າຍໆ. ອັນນີ້ກະຄືໜຶ່ງ ຂ້ອຍລ້າງເມັດສາຄູ ລ້າງໃຫ້ແປ້ງມັນອອກກ່ອນ. ສາຄູນີ້ຂ້ອຍໃສ່ປະມານຖົງໜຶ່ງ ຖົງໜຶ່ງມັນ 4 ຂີດບໍ່ເນາະ <laughs> ບໍ່ໄດ້ສັງເກດຖົງ ແຕ່ຊິຈົດສູດໃນກ້ອງວິດີໂອໃຫ້ເດີ. ລ້າງແລ້ວກໍເອົາໄປປະໄວ້ໃຫ້ມັນສະເດັດນ້ຳ. ແລ້ວຂ້ອຍຈະມາເຮັດສ່ວນໄສ້. ໄສ້ມັນນີ້ກໍຂ້ອຍເອົາຫົວຫອມ ຫົວຫອມໃຫຍ່ ຫົວປູບົວໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ມາຊອຍເປັນຕອນນ້ອຍໆ ສັບໝຸ່ນໆ. ຖ້າວ່າຫົວໃຫຍ່ກໍເອົາຫົວໜຶ່ງ ແຕ່ຖ້າວ່າຫົວໃຫຍ່ຫຼາຍກໍເຄິ່ງຫົວ ແຕ່ຖ້າວ່າຫົວນ້ອຍກໍສອງຫົວເນາະ. <laughs> ຖ້າຜູ້ໃດມີເຄື່ອງປັ່ນກໍປັ່ນເອົາກໍໄດ້ເດີ ເຄື່ອງບົດຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຮັດບໍ່ຫຼາຍ ຂ້ອຍກໍເອົາມີດສັບເອົາ. ສ່ວນໝູບົດຕິດມັນນີ້ຂ້ອຍໃສ່ 4 ຂີດ ໝູບົດຕິດມັນ. ແລ້ວກໍເຫັດຫູໜູນີ້ກໍໃສ່ປະມານ 2 ຂີດ ເຫັດຫູໜູ ຜັກໝຸ່ນໆອີກ. ແລ້ວເຮົາກໍເອົາໄປປຸງໃສ່ກັນເລີຍ. ສ່ວນລົດຊາດຫັ້ນນະ ກໍປຸງກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກພວກເຈົ້າ ມີແຕ່ນ້ຳຕານ ແລ້ວກໍພິກໄທ ຜົງລົດດີໝູ ແລ້ວກໍເກືອ. ລົດຊາດນະກໍຊິມເອົາ ຖ້າຜູ້ໃດມັກແບບໃດ ແຕ່ວ່າຂອງຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍມັກອອກນົວ ແລ້ວກໍຫອມພິກໄທ ມີສ່ວນຫວານໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຄັມໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຈະອອກສາມສີ່ລົດຊາດພຸ້ນແຫຼະ. ແຕ່ຖ້າຜູ້ໃດມັກແບບໃດກໍເຮັດຕາມທີ່ພວກທ່ານມັກໂລດເດີ. ບາງຄົນເຂົາກໍມັກອອກເຄັມຫວານ. ແລ້ວເຮົາກໍປັ້ນເປັນກ້ອນພໍດີຕາມທີ່ເຮົາມັກ ກ້ອນນ້ອຍກ້ອນໃຫຍ່. ແຕ່ວ່າສາຄູທີ່ເຮົາເຄີຍກິນມັນກໍບໍ່ໃຫຍ່ຫຼາຍເນາະ ຄັນມັນໃຫຍ່ຫຼາຍມັນກໍບໍ່ແຊບ ເພາະວ່າສາຄູແປ້ງມັນຈະໜຽວ ເຮົາຕ້ອງເຮັດແບບກ້ອນພໍດີຄຳ. ຫຼັງຈາກຂ້ອຍປັ້ນໝູແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍກໍມາປັ້ນສ່ວນແປ້ງ ສ່ວນທີ່ວ່າເມັດສາຄູນີ້ປັ້ນໄວ້ ມັນຈຶ່ງງ່າຍໃນການຫໍ່. ແຕ່ຖ້າໃນຕອນທີ່ເຮົາປັ້ນຫັ້ນນະ ມັນແຫ້ງເນາະ ແລ້ວກໍເຮົາກໍເອົາມືຈຸ່ມນ້ຳແດ່ກໍໄດ້ ມັນຈຶ່ງປັ້ນງ່າຍ.
แล้วก็ข่อย และสาคูที่ตอนที่เฮาปั้นแล้วนะ เอาผ้าปกไว้แหน่ เพื่อว่าบ่ให้มันอันน่ะ มันแห้ง เพราะว่าอากาศ ถ้าว่าอยู่เมืองนอกอากาศมันอันน่ะ มันจะแห้ง มันจะเย็นหั้นนะ ถ้าว่าเฮาบ่ต้องการให้สาคูเฮามันแห้ง เฮาก็เอาผ้าปกแหน่ เพื่อว่ามันจะง่ายในการปั้น ถ้าว่าแป้งสาคูแห้ง มันจะแตกกัน มันปั้นบ่งาม มันจะปั้นยาก แล้วก็พยายามปั้นให้สาคูมันห่อขนมเด้อ ห่อไส้ทางในหั้นนะ ในตอนที่เฮาปั้น ถ้าว่าแป้งมันเริ่มติดมือ เฮาก็ล้างมือแหน่ หรือว่าใส่ถุงมือก็ได้ หรือว่าล้างมือก่อน เพราะว่าแป้งมันเหนียวเด้ แป้งสาคูมันก็ส่ำแป้งมัน แป้งมันสำปะหลังมันเหนียว เฮาต้องหมั่นทำความสะอาดมือเพื่อเฮาสิปั้นง่าย หรือว่าปั้นใส่ถุงมือก็ได้ แต่ข่อยบ่มีถุงมือมื้อนี้ <laughs> ถุงมือมันเบิด แล้วก็เฮาก็ไปเตรียมนึ่ง เอาน้ำมันน่ะทาซึงก่อน น้ำมันก็น้ำมันเจียวกระเทียมก็ได้ หรือว่าน้ำมันเจียวผักบั่วก็ได้ หัวผักบั่วนะ แล้วเราก็เอาไปนึ่ง ใส่ก็ใส่ห่างๆ กันแหน่ อย่าให้มันจิกันหลาย ต้มน้ำฮ้อนฟดๆ แล้วเฮาจึงเอาไปนึ่งประมาณ 5 นาทีหรือ 6 นาที แล้วแต่พวกเจ้าปั้นก้อนน้อยก้อนใหญ่ แล้วก็อย่านึ่งดนเด้ คันนึ่งพอแต่ใสแบบซี้นะ บางบ่อนมันก็จะยังบ่ใสบางเม็ดนะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาปงลง เดี๋ยวมันเย็นมันก็ใสเอง แต่ถ้าเฮานึ่งดนเนาะ มันก็จะแตกเด้สาคูเฮา เวลาเฮาออก คันมันติดซึง เฮาก็เอามือน่ะจุ่มน้ำ หรือว่าใส่น้ำมันก็ได้ ทาน้ำมันก็ได้ แต่ข่อยจุ่มน้ำ เพราะในส่วนตัวข่อย ข่อยก็บ่มักเฮ็ดของกินมีน้ำมันหลาย <laughs> นี่เอามือจุ่มน้ำแล้วก็ค่อยเขี่ยออก มันก็ออกเองแหละ แล้วก็เอาน้ำมันที่ว่าเจียวกระเทียมนี่นะ กระเทียมเจียวทาให้มันหอม หรือว่าจะใส่กระเทียมเจียวโฮยเลยก็ได้ แต่ว่าคันเอาน้ำมันทาแบบซี้นะ มันจะเฮ็ดให้หน้าสาคูเฮามันบ่แห้ง มันจะเฮ็ดให้เงางาม อันนี้คือกระเทียมเจียว ถ้าว่าผู้ใดบ่มีกระเทียมเจียว มีหัวหอม มีผักบั่วเจียวก็ใส่ก็ได้ มันแล้วแต่ว่าเฮามักแบบใด แล้วข่อยจะมาเฮ็ดส่วนน้ำอีสังก็น้ำแจ่ว น้ำตาล 3 บ่วงตักกิน แล้วก็เกลือ 1 บ่วงน้อย น้ำปลาก็ประมาณ 2 บ่วงครึ่ง แล้วก็น้ำส้มสายชูก็ใส่ไปโลด ข่อยใส่ประมาณ 2 บ่วงครึ่ง ให้มันออกส้มหวาน พวกเจ้า ส้มหวานเค็มหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำฮ้อนฟดๆ เนาะ ตีน้ำตาลให้มันแตกแบบซี้ น้ำฮ้อนก็ใส่ไปโลดประมาณ 100 มิลลิ หรือว่า 150 มิลลิก็ได้ กะไปโลด แล้วก็ใส่หมากเผ็ด หมากเผ็ดอันน่ะ หมากเผ็ดตำ ລົດຊາດມັນຈະອອກສົ້ມຫວານນົວເຜັດ ຄືແຈ່ວມັນນະ ສົ້ມຫວານນົວເຜັດ ມີຄວາມເຄັມໜ້ອຍໜຶ່ງ. <laughs> ຮຽບຮ້ອຍ. ເຮັດສາຄູໄສ້ໝູສຳລັບຂ້ອຍທີ່ມັກກິນເນາະ. ຜູ້ໃດທີ່ຍັງບໍ່ເຄີຍກິນກໍລອງໄປເຮັດເບິ່ງເດີ ວິທີເຮັດບໍ່ໄດ້ຍາກ ງ່າຍໆເນາະ. ສ່ວນລົດຊາດກໍສາມາດປັບປຸງເອົາໄດ້. ລອງເຮັດເດີ. ບາຍບາຍ. ມາກິນນຳກັນ.